คุณผู้ชมครับมาดูตอนที่2นะครับของงานแถลงข่าวฟุตบอล อุ่นเครื่องระหว่างสโมสรชั้นนำของยุโรปอย่าง PSV Eindhoven กับทีม SCG Muangthong United ของเราที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 8 มกราคมนี้นะครับ วันนี้นะฮะมีบทสัมภาษณ์ของนักเตะกิเลนผยองของเรานะครับเมื่อมีซุปเปอร์บิ๊กแมตช์แบบนี้เกิดขึ้นพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
ก็เป็นผลดีกับทีมเราครับ ได้อุ่นเครื่องกับทีมระดับโลกครับ มีนักเตะ ที่ดังๆระดับโลกครับ
อืม
อยู่ในทีมของ PSV ครับ อย่างมาร์ค ฟานบอมเมลครับ
ได้ข่าวว่าชอบมาร์ค ฟานบอมเมลมาก
ใช่ครับ ก็รู้จักเป็นนักเตะที่โด่งดังครับ
อา
ครับผม
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก่อนหน้านี้ก็มี Jubilo แล้วก็จะมี PSV อีกก็ถือว่าการที่ได้เล่นกับทีมระดับ ท็อปสูงๆแบบนี้จะช่วยประโยชน์สำหรับทีมเรานะ
ครับ จะช่วยยกมาตรฐานทีมเราให้สูงขึ้นครับ ได้เล่นกับ
อา
ทีมที่มีมาตรฐานดีๆครับ
อา
ครับผม
ส่วนตัวก็ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวครับ
ก่อนก็ต้องดีใจนะครับเพราะว่าจะมีโอกาสได้
อืม อืม
สัมผัสกับนักเตะระดับโลกกับทีมชั้นนำของโลกครับ
อืม อือฮึโดยเฉพาะ PSV เนี่ยเป็นทีมที่สร้างซูเปอร์สตาร์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Ruud van Nistelrooy ปาร์คจีซุง โรนัลโดรวมไปถึงปัจจุบันนี้คือมาร์ค ฟานบอมเมลตัวนักเตะยุคใหม่น่าจะชอบนะเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่เล่นได้หนักหน่วงในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกม
ครับก็ อย่างฟาโมเมลเองเขาก็
อืม
เท่าที่ทราบมาก็เล่นแต่สโมสรใหญ่ๆมาอะไรเงี้ย
อืม เออใช่
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนักฟุตบอลของเราเองนะจะได้ประสบการณ์จากนักฟุตบอลระดับโลกอย่างเขาอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม ครับรับมือไหวไหม
ก็เต็มที่ครับ
<coughs>
ก็ ได้ยินมานานแล้วครับเป็นแบบ
ครับ
ทีมแบบ ปั้นนักเตะดังๆที่แบบ
อา
เข้าไปค้าแข้งในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับถือว่าเป็นโอกาสดีใช่เปล่า
ครับผมก็แบบ เป็นประสบการณ์ที่ดีแบบ ทำให้เราแบบว่ายังไงอะ ดูแบบ เขาเล่นแบบการเป็นมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อืม
ทั้งในสนามแล้วก็แบบอาจจะมีแบบ เห็นนอกสนามที่แบบพวกพี่ๆบริหารแบบมาเล่าให้ฟังว่าเขาอยู่เขากินกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
ก็แบบเป็นโอกาสที่ดีกับพวกเราด้วยที่แบบจะได้เรียนรู้จากเขาอะครับ
ครับวันที่8เนี้ยคิดว่ารับมือไหวไหมครับเพราะเป็นชุดใหญ่ของ PSV มาทั้งทีม
ก็ <chuckles> ก็ต้องสู้เต็มที่อะเพราะว่าแบบ
ครับ
นานๆเขาจะได้มาทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นโอกาสดี
อา นะ
ก็ต้องแบบ ก็วัดกันที่ในสนามอีกทีครับก็เดี๋ยวพวกเราก็ซ้อมกัน เนี่ยครับใกล้จะซ้อมกันแล้วก็ เต็มที่ครับซ้อมก็ขยันมุ่งมั่นเต็มที่ครับผม
ครับก็เป็นครั้งแรกที่
เออ
PSV มาอุ่นเครื่องกับสโมสรของไทยเราครับ
ครับตัวนักเตะเองตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะว่า PSV เนี่ยเป็นสโมสรที่ดังในลีกยุโรปเลยก็ว่าได้แล้วก็มีนักเตะดังๆแล้วก็เขาเป็นทีมที่แบบว่า
อืม
ปั้นนักเตะขึ้นมา ดังๆได้หลายคนมาก
ครับโดยนักเตะเอเชียที่มีชื่อเสียงก็คือปาร์คจีซุงก็ไปเกิดจากที่นี่จนย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
เออ สู้ไหวไหม
สู้ไหวไหมก็ต้อง ผมว่าน่าจะสู้ได้ก็พยายามสู้ให้เต็มที่ครับไหวไม่ไหวค่อยว่ากันครับผม
ครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นบททดสอบที่ดีก่อนที่ไทยลีกและ AFC Champions League จะมานะในการที่ได้เจอไม่ว่าจะเป็น PSV แล้วก็จูบิโล
ครับผมใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็น ทัวร์นาเมนต์ดีๆอีกครั้งหนึ่งของเมืองทองนะฮะก่อนหน้านี้เพิ่งแถลงข่าวกับจูบิโล
ใช่ครับ
เรื่องพันธมิตรแล้วก็อุ่นเครื่องนี่ได้มีโอกาสอุ่นเครื่องกับ PSV ทีมดังมากพอจะรู้จักนะฮะน้อง
ดังมาก รู้จักครับรู้จักตั้งแต่เด็กแล้วครับ PSV
อื ม
ก็เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ของฮอลแลนด์ผมว่า ลงมาลงเกมกับเมืองทอง ทีมเราน่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จาก PSV มาใช้ในลีกของเราแล้วก็ทั่วเอเชียที่เราจะแข่งกับทีมเอเชียครับ
โอเคช่องว่างความห่างของมาตรฐานเนี่ยคงต่างกันพอสมควรนะฮะแต่ว่าเรามีแต่ได้ก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับเราได้ประสบการณ์ได้ความรู้วิธีการเล่นของเขาวิธีระบบของเขาเพื่อนำมาปรับปรุงนำมาใช้ในทีมของเราครับ
ครับสู้ไหว
สู้ไหวครับสู้แน่นอนครับ
<laughs>
ว่า เราต้องเจอทีมยุโรปเราต้องตั้งใจเล่นเพื่อ ถ้วยเอเชียของเราที่จะถึงนี้ถึงจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด
แหมคุณผู้ชมครับและในงานนี้นะฮะมีเหล่าดาราศิลปินที่เป็นลูกครึ่งฮอลแลนด์มาร่วมงานด้วยหลายต่อหลายคนนะครับไปฟังบทสัมภาษณ์ของเขากันดีกว่าครับ ครับในงานฟุตบอลแบบนี้ก็เจอน้องสาด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นลูกครึ่งฮอลแลนด์ด้วยนี่
ใช่ค่ะเป็นลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์ค่ะเพราะฉะนั้นก็งานแบบนี้ก็ไม่พลาดอยู่แล้วเนาะเราก็ต้องแบบมาเชียร์บ้านเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ลูกครึ่งก็เชียร์สองฝ่ายเลยทั้งนักเตะไทยด้วยแล้วก็นักเตะของเนเธอร์แลนด์เองด้วยอะค่ะ
<laughs> ครับ โดยเฉพาะทีมจากฮอลแลนด์เนี่ยมีนักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเต็มไปหมดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น่าสนใจมาก
ก็จริงๆแมตช์เนี้ยเป็นแมตช์ที่น่าสนใจอะนะคะถ้าหากว่าถ้าใครที่เคยดูแมตช์ไทยกับเนเธอร์แลนด์มาเมื่อแบบประมาณสัก10ปีที่แล้วที่เคยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าแมตช์นี้ก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันมีนักเตะหลายหลายหลายคนที่น่าสนใจก็จะแวบมานะคะแล้วก็ทุกคนน่าจะรู้จักสโมสรอยู่แล้วนะคะ
อืม อะ ฮะ
PSV ก็ดังมากอยู่แล้วแล้วก็
ครับ
ไม่อยากให้พลาดนะคะ 8มกราคม
อา ครับวันที่8จะเจอน้องสาไหมครับ
ค่ะ เจอแน่นอนค่ะไม่พลาดแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะเชียร์ทีมไหน
อา ของแมทธิวเราเจอบ่อยที่สนาม SCG เมืองทองมาบ่อยมากอยู่แล้วเนาะส่วนเอมี่เนี่ยเป็นลูกครึ่งฮอลแลนด์เลยมางานนี้ใช่ไหมครับถามของแมทธิวก่อนดีกว่าพูดถึงงานแถลงข่าวสโมสร
ใช่
จากยุโรปเตะกับสโมสรจากไทยไม่ใช่ทีมชาติไทยด้วย
อ่าฮะมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ก็น่าจะยิ่งใหญ่นะผมว่าคือนานๆที่จะได้เจอกับทีมระดับโลกอย่างนี้
ครับ เออ
ซึ่ง PSV มันก็เป็นทีมที่ คนไทยทุกคนต้องรู้จัก เพราะว่า
อืม
ก็มีนักเตะดังๆมาผ่านมาหลายคนเยอะมาก แล้วก็
แล้วเขาก็เป็นแชมป์มา
เป็นแชมป์มาเยอะ
ค่ะ
ของประเทศเขาแล้วก็อยู่ในแชมเปี้ยนลีกอะไรเยอะแยะ
แชมป์ของฮอลแลนด์
เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันก็น่าจะสนุกครับ น่าจะสนุกมาก
นักเตะฮอลแลนด์ก็ซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นอยู่แล้วเนาะ
ครับ อา
โอ้โหก็ฝีมือทั้งนั้นเพราะว่าแล้วผมเชื่อว่าทางเมืองทองของเราก็ไม่ยอมแน่นอน
ใช่
เพราะว่าก็ศักดิ์ศรีแล้วก็เรื่องของการเอาจริง
อา
แล้วก็ทาง PSV ก็ต้องการที่จะ วอร์มอุ่นเครื่องก่อนที่จะกลับไปเตะในลีกเขาต่อไง
อืม เลก 2ใช่ครับ ลูกครึ่งทำใจลำบากเชียร์ใครเนี่ย
ค่ะ ก็เชียร์ทั้งสองแหละแต่ว่าปกติหนูถ้ามีฟุตบอลฮอลแลนด์หนูก็จะเชียร์ฮอลแลนด์เต็มที่อยู่แล้วแต่หนูก็เป็นไทยหนูก็ต้องเชียร์ไทยวันก่อนแข่งไทยแข่งกับเวียดนามนี่ยังไปดูที่สนามเลย
อ่า
เอาเหรอ
เฮ้ยจริงเนี่ย
ไปนั่งเชียร์เลยค่ะ
ชอบใครชอบใครครับชอบใคร
โอ้
ก็ไทยอยู่แล้วลี
อ่า
อืมแน่นอน
นายประตูเก่ง
ไม่ต้องเหรอ
ครับ ก็แฟนคลับของเมืองทองทุกคนห้ามพลาดเนาะเพราะมันทัวร์นาเมนต์ดีๆไม่ใช่มีง่าย
ผมว่ามันก็ เป็นอีกแมตช์หนึ่งโอเคไม่ใช่แมตช์ในลีกไม่ได้มีความสำคัญตรงนั้นแต่ว่ามันก็เชียร์สนุกแล้วก็ได้เจอกับ นักเตะระดับโลกที่บ้านเราก็คงจะสนุกแล้วก็อย่าลืมเชียร์ทีมผมด้วย
ใช่ เนอะ
ทีมผมมาเตะก่อนเวลานะครับก็จะมีทีมดาราเจอกับทางพี่ๆนักข่าว
ๆ <laughs> ครับ
เปิดสนามวอร์มก่อนแล้วก็ลองดูฝีมือใครจะเก่งกว่ากันลงด้วยไหมเตะด้วยไหม
อ่า
ได้ได้
โอเค
ครับวันที่8เจอกันทั้งคู่เนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับและไหนๆนะครับได้มีโอกาสเจอ MC พิธีกรชื่อดังของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นนินาหรือพี่แจ็คกี้อดิศรพึ่งยานะฮะเรามาฟังทัศนะของเขากันดีกว่าครับว่าฟุตบอลเกมคู่นี้มันน่าสนใจอย่างไร
ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าดูจากรายชื่อนะ ทีมชุดใหญ่ของ PSV มา งานนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ดูซิว่าทีมไร้พ่ายไทยลีกไทยพรีเมียร์ลีกของเรานี่จะสู้ได้ไหม สู้ได้สิ
ใช่ สู้ได้ก็เหมือนเป็นการยกระดับฟุตบอลไทยครับเพราะว่าสโมสรเจอสโมสรเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงซึ่งเมื่อก่อนมันรวมเอาทีมชาติมาบางทีมันก็ซ้อมไม่เต็มที่นะใช่ไหม่อาจจะเอาเด่นๆมาแต่ว่านี่สโมสรอย่าง
ใช่ ใช
SC เมืองทองนักเตะเขาก็รวมตัวกันมานานอยู่แล้ว
เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งนะที่เนี่ยว่าอาจจะสนุกกว่าแบบอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม
เออ ใช่ สนุกกว่านะ บัตรถูกด้วย
ใช่บัตรไม่แพงด้วย
เออบัตรไม่เมื่อก่อนถ้ามีทีมฝรั่งมานี่เป็นพันแต่นี่หลักร้อยเองครับ
โอ้ยเป็นพันน่ะ หลักร้อยเองนะ แล้วก็เป็นโอกาสดีอย่างที่บอกว่าเรื่องของเยาวชนของเด็กๆในของประเทศไทยเราเนี่ยที่รักในวงในกีฬาฟุตบอลเนี่ยจะได้มีโอกาสได้เข้าร่วมเป็นเวิร์กช็อปมีกิจกรรมต่างๆ ซึ่งแน่นอนเราจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มหาศาล
สวยแล้วยังมีสาระอีกครับ
ครับ
<laughs> อยากกินอะไรบอก
SCG สู้ PSV พอไหวไหมฮะพี่หนุ่ม
อ่ะ สู้ไม่ได้ครับ
อ้าว นี่แต่เขาก็บอกว่าจะสู้เต็มที่ใช่ไหมก็สนับสนุนก็เชียร์หน่อยสิ
เออ
ก็ถึงต้องบอกว่าสู้ไม่ได้ให้กองเชียร์ไปเชียร์จะได้สู้ได้
อ่า
กองเชียร์ก็ไปกันเต็มสนามแน่นอนไม่ต้องห่วงงานนี้นะคะ
ครับ
ครับ
ยังไงก็ไปชมกันเยอะๆแล้วกันนะถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยเลย
เออ ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็เชิญชวนประชาสัมพันธ์กองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับรีบๆจับจองซื้อตั๋วได้นะฮะเพราะว่าราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับราคาปกติครับและที่สำคัญสเตเดียมของเรามีความจุพอสมควรนะฮะใครซื้อก่อนก็ได้มีสิทธิ์เข้าชมซูเปอร์บิ๊กแมตช์คู่นี้กันก่อนไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่สโมสรชั้นนำจากยุโรปอย่าง PSV จะเดินทางมาอุ่นเครื่องกับสโมสรในเมืองไทยแบบนี้ครับ